Move your body out on the floor. Put your troubles aside and start living. Anybody can let go. Throw away all your problems, 'cause right now it's party time. Girl, don't feel out of place, 'cause I, I'm in love with this feeling now. I, I, I hope that this will last a while. We should make it last a while. You love to drink, so do we.
ชีวิตเราจะเหนื่อยอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าเวลาเจอสาวๆนะครับ เราก็จะเหนื่อยเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าเหนื่อยเดี๋ยวเวลาเราเกร็งตาครับนะ
อย่าให้ถอดแว่นอย่าให้ถอดแว่น
ถอดแว่นถอดแว่นปุ๊บเนี่ยตามาอยู่แล้ว จริงๆแล้วเด็กๆนะครับ ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าสายตาเสียก่อนวัยอันสมควรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงต่อนะ
ไปดูในข้างในดีกว่าสาวๆลงน้ำกันแล้ว
ใช่
In the cockpit playing with bits. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. <laughs> Enjoy me. Want me? You know I want ya. I know you want me. You know I want ya.
สวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีป่าแป้งจาก Yes I Am Speed Channel True Vision เจ็ดสิบสองค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมแฮกกี้ครับจาก Yes I Am ครับ True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel ครับผม คือจริงๆแล้วความความใจหมาเราเนี่ยฮะ ไม่กล้าเนี่ยไม่กล้าก็อยู่กันไป แต่ว่า นี่พิธีกรอะไรอะไรลูก
จะให้มามองกล้องนิดนึงอย่ามองแต่นมสาวๆค่ะ
คือ
คนอื่นเขาอิจฉานะเห็นไหมเนี่ยลงมาแล้ว
ก็ไม่เห็นมีใครลงมานี่กูก็มองอยู่คนเดียวเลย
Give me one night in Ibiza. Don't you give me the stars? Don't you give me your love? Don't you give me your heart? Just give me one night in Ibiza.
นี้เราก็อยู่หนึ่งหนุ่มในงานของเรานะคะ เรามาถามดีกว่า
เอ่อธนาดรพนมถิ่นนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท เอ็ม Audio ครับ
เอาใช่เอาพาย
ใช่ครับ เป็นผู้นำเข้าเอาพายครับผม
ค่ะ
เครื่องเสียงเขาดีจริงๆนะพี่
ใช่ครับ
วันนี้เอามาโชว์ด้วย
มีครับ เราเอารถโชว์ที่เป็น demo car มาโชว์ด้านนู้นนะครับผม
ค่ะ เราก็ไปเก็บภาพมาแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมคงได้ดูกันแล้วแหละ
ครับ
ก็เรามาถามคำถามหนึ่งเอ่อนึกถึงเจ็ดขวบเนี่ย
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่คิดอะไรหรือว่าเล่นอะไรหรือว่าทำอะไรตอนเจ็ด
เตะบอลเล่นหมากเก็บผู้หญิงกระโดดยาง
เอาไม่ไม่ครับไม่ครับ
ดูกางเกงในผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบกระจกส่องใต้กระโปรงผู้หญิง
ถ้าเจ็ดขวบคงเตะบอลนะครับ
อ๋อเตะบอล
แล้วก็จักรยานซะมากกว่า
อ๋อ ปั่นจักรยานค่ะ
ครับ
ทำไมผู้ชายชอบลูกอะไรกลมๆเนาะเมื่อกี้ก็เล่นบาสเมื่อกี้ก็เล่นบอล
กลมๆแบบนี้หรือเปล่า
ลูกตา
อ๋อ
ไม่คือมันมันเพื่อนเยอะเลยครับเราเล่นกันกีฬาที่เป็นฟุตบอลเนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายคน
ค่ะ
ถ้าเราเล่นเป็นกีฬาปิงปองมันได้สองคน
อ่าใช่
ใช่ไหมครับอย่างนี้มันได้เพื่อนเยอะกว่าครับ
อ๋อได้เพื่อนเยอะกว่า
เป็นกลุ่มเป็นทีมว่างั้นเถอะชอบเยอะๆชอบหลายๆคน
ใช่ครับ
แล้วชอบผู้หญิงหลายๆคนปะคะ
เอ่อ ทีละคนดีกว่าครับ
ไม่ถูกเลย
ขอเรียนเชิญพี่น้องค่ะ พูดอะไรกับแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่นิดนึง
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่สละเวลามาในงานผมในวันนี้ ก็ยินดีมากครับที่พี่ๆน้องๆในวงการยังให้ความความรักแล้วก็เอ่อแล้วก็ยังยังให้ความสำคัญกับงานของผมนะครับ แล้วก็มาช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ ต้องขอขอบคุณเอ่อสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ที่ช่วยให้งานนี้เกิดขึ้น แล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มางานทุกท่านนะครับที่เอ่อได้มาร่วมสนุกกันในวันนี้
Que la noche está empezando, bailando, sudando. Que la noche está empezando. Tú eres mi corazón. Yo
คุณผู้ชมคะแล้วเราก็อยู่กับอีกหนึ่งคนที่แบบใจดีมาก ถ้าสมมุติไม่มีเขาอาจจะไม่มีงานนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมไปดูซิว่าคนนั้นเป็นใครด้านในค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้เฮียค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแยกร่างนิดนึง
ประกบ
ได้
ไม่แยกไม่แยกไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียบอกว่าไม่แยกไม่ได้หรอ เอาหนูแทนได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูมาประกบแทนได้ไหมแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมธนากรบริชัยกุลครับ
จากไหน
ประธานบริษัท เจ วี ซี Hi-Fi International จำกัด
เจ วี ซี วันนี้ เจ วี ซี มีอะไรดีอะไรเด็ดคะในงาน
ก็ เจ วี ซี ในงานไม่มีอะไรเด็ดครับที่ออฟฟิศมีเด็ดเยอะ ที่งานนี้
เดี๋ยวหนูว่าแค่เฮียมานี่ก็เด็ดแล้วนะเอองานนี้มีอะไรมาแจกบ้างคะ
มันไม่ได้ไปแจกเลยครับ
ไม่แจกหนูเลยเหรอคะ หนูอยากได้ของ
คุณลองคุณลอง
เจ วี ซี อยากได้สักเครื่องหนึ่งติดรอบหนูอะไรอย่างงี้
ต้องเชิญคุณลองไปพาไปออฟฟิศผมไปแจกให้ออฟฟิศ
อ๋อคุณผู้ชมน้องแป้งบอกแล้วว่าที่นี่เนี่ยทั้งเด็ดทั้งดีและโดยเฉพาะ เจ วี ซี นึกถึงเครื่องเสียงนึกถึง เจ วี ซี ค่ะ วันนี้ lucky draw รางวัลใหญ่สุดของงาน พี่ฮาขา
เดี๋ยวนะ
ไพรเวทมาก
ไพรเวทมากเพราะว่าเนี่ยครับรางวัลเรา
จริงเหรอ
รางวัลเราครับ
คือแจกป้ายอันนี้ไป
เอาไปทำแป้วเลยล่ะ
เอาเหรอ
อ่าเราแจกนะครับเป็นรางวัลหนึ่งที่นั่งสำหรับการดินเนอร์กับน้องอะตอมภัคจิรานะฮะ
ดินเนอร์สองต่อสองด้วยใครอยากได้ประมือ
Can't find a way to get out this door. Dancing away all my time. Feeling the
รู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าตัวเองเป็นของรางวัลใหญ่สุด
เออ จะได้ใครจะได้ไปดินเนอร์ด้วยกัน
อ้อนหน่อย อ้อนให้คนอยากไปดินดิฉันเชื่อว่าทุกคนอยากไปหมด บอกเลยว่าถ้าไปดินเนอร์กับอะตอมสองต่อสองมีอะไรพิเศษ
มีอะไรพิเศษ เราก็จะได้มองตากันสองต่อสอง
ว้าวมองระยะไหนอะตอมมองระยะไหนไหนมองกับพี่แฮกซิมองระยะไหน พี่แฮกหันมาน้องอะตอมอยากมองตา
อยากอยากมองตาระยะไหน เราจะได้นั่งมองตาระยะถอดแว่น
อ๋อถอดแว่นด้วยต้องถอดแว่นด้วย
ไม่ใช่กูกำลังงงว่าแล้วกูจะได้กินข้าวไหมเนี่ย
Crazy, foolish, stupid, party going wild, fist pumping music. I might lose it, glass to the roof, how, how we lose it, lose it, lose it.
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
ขอให้ Sound Mobile อยู่ไปนานๆครับผม
I'll let you whip me if I misbehave. It's just that no one makes me feel.
มาพบกับผู้มีอุปการะคุณของเรา
ในห้างนั่นเอง
ในห้างของเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกหนึ่งรอบค่ะ
ชื่อชินจังครับ
เอาชื่อจริงสิ
ชินภัทรนำไพศาลครับ
วิธีจิรพัฒน์ไพศาลนะคะ วันนี้มาร่วมของนิตยสาร Sound Mobile ครบรอบเจ็ดปี ถ้านึกถึงเจ็ดขวบพี่จะทำอะไรอยู่
ณตอนนั้น
เจ็ดขวบพี่กำลังปั้นอยู่ครับ
ปั้นอะไรคะปั้นอะไรคะ
ปั้นดินปั้น
เป็นลูกๆใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยดูนี่มาเปิดให้ดูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ดูดิ
นี่เขาเขาก็โฆษณาแม็ก
มันดีนะครับมันมันจะดีนะ
ยอดอ่ะ มีทุกคนในงานเลยมีทุกคนในงาน
ผมรีบมาไม่ทันครับ ขับรถวนไปวนมาอยู่
หลงทางค่ะคุณ
หลงทาง
มันจะขับรถไปเลยไปตรงแถวๆทางรถไฟหรือเปล่าใช่แถวนู้น
ท่านผู้ชมครับ ผมอดดูไม่ได้ว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหน <laughs> ถ้าดูมันก็จะ
คุณผู้ชมคะมาดูค่ะ เราวันนี้เรามี เอ่อเขาเรียกว่า tie-in tie-in ไฮโซแม็กแปะกับตัวเลยสาวๆทุกคนมีทุกคน
การ์ตูนไม่มีค่ะ
เข้าใจทำ
แปะไม่ติดค่ะ
หมดไปสี่แผ่นยังแปะไม่ติดเลย
น
ม
มีปัญหาละ
Time gonna make that shake that money on the dime. Don't need a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night.
I see your girls in the room looking at me, she's like, wow, got my shades down low.
ชื่อพี่อะไรคะแนะนำตัวได้เลย
อ่าผมจิรวุฒิจินดานุวัฒน์นะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทมีเดียอะคูสติกนะครับ
มีเดียคุณสิกนี่เป็น แบรนด์ของยี่ห้ออะไรคะ
อ่าเราเป็น ตัวแทนนำเข้าแต่เพียงผู้เดียวของ Power Amp Audison นะฮะจากประเทศอิตาลีครับ
เครื่องเสียงนี่อย่างนี้เลยนะคะ Audison ขอถามคำถามอีกนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดนึกถึงตอนเจ็ดขวบเนี่ย
ใช่
ทำอะไรอยู่คะณตอนนั้น
เจ็ดขวบตอนนั้นก็ต้อง อยู่ปหนึ่งนะฮะก็ต้องเรียนหนังสือละครับผมเป็นธรรมดานะฮะ
เรียนหนังสือค่ะ
ชอบเล่นอะไรบ้างคะ
เด็กๆตอนนั้นก็ คงจะ ไม่ได้เกี่ยวกับวงการนี้นะฮะผมก็ สนใจเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์นะฮะเกี่ยวกับเครื่องยนต์
ในช่าง
มากกว่า
ชอบชอบเปิดกระโปรง
กระโปรงกระโปรงกระโปรงรถนะกระโปรงรถ
รถนะคะอย่าคิดอย่างอื่นนะคะ
Booty with all your might and go shake that back the way you know to. Tonight's the night you show 'em how to do what you like and go get loose like dynamite, blow up, break through, smash it up, get busy and do the come quick, get lifted.
เรนโบว์ครับ เรนโบว์ครับ เรนโบว์คิดว่าผู้ชายอะไร
เฮ้ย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 ชิดไปบ้างชิดไปบ้าง
เรนโบว์จ้าผู้ชายในงานนี้เซ็กซี่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ชิดไปไหม
แม่งเนียนเนียนเนียนเฮ้ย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 ไปนู่นฝั่ง
เฮ้ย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 
เรนโบว์ครับเรนโบว์เรนโบว์เห็นผู้ชายคนไหนหล่อบ้างไหมครับ
เห็นค่ะ
คนไหนครับ
คนไหนคะ
เดินไปจุงมาเลยลูก
ว่ายน้ำเข้ามาหาผู้หญิงและน้องผู้หญิงของเราจะเอาลูกบอลมัดเอวและนั่งทับให้แตก
นั่งทับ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 เร็วนั่งทับลุกลุกลุก
เปียกหมดเลยคุณผู้ชมต้องถอดแล้ว
เฮ้ยพี่คะนางแบบเขาทักกันด้วยกันตกลงมา เดินไปเดินมาตกตกลงหนูแล้ว
ชื่ออะไรคะ
อ่าบิ๊กครับ ผมบิ๊กเป็นผู้บริหารบริษัท Audio Expert นะครับ
เกี่ยวกับอะไรคะนี่มีมีมีแบรนด์อะไรบ้างคะที่วันนี้มาสนับสนุน
เอ่อที่เราเป็นสปอนเซอร์ในงานนี้มีแบรนด์ เจ แอล Audio แล้วก็ Infield ครับน้องใหม่นะฮะ
เจ แอล Audio นะคะ
เจ แอล Audio
กับอะไรนะคะ
กับ Infield ครับ
Infield ค่ะ
ครับ
แล้วสินค้าของเรานี้มีจุดเด่นอะไรบ้างคะที่น่าสนใจ
เอ่อจุดเด่นของ เจ แอล Audio เป็น Subwoofer จากประเทศอเมริกานะฮะ
อเมริกา
แล้วก็ตัว Infield นี้ก็เป็น Amplifier ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถามหนึ่งคำถามค่ะว่าตอนนี้ตอนคุณอายุเจ็ดขวบคุณทำอะไรอยู่
ตอนเจ็ดขวบเหรอครับ
ใช
ยัง
พี่
่
วิ่ง
ทำอะไรอยู่ พี่เล่นอะไรอยู่
ยังวิ่งไล่จับกับเพื่อนอยู่เลยอะ
วิ่งไล่จับจับอะไรอะคะพี่
จับอะไรคะ
อ๋อจับตัวนี่แหละ
อ้าวจับตัวส่วนไหนคะ
อ่า ส่วนไหน หัว
ไม่ขอบอกแล้วกัน
อ่า
หัวอะไรหัวอะไรนะ
หัวอะไรอ๋อหัวไหล่ค่ะ
เออหัวไหล่นะ
ไหล่นมตูดอะไรอย่างงี้
อ๋อตามเพลงเลยนะ
อ่า เมื่อกี้ยืนมองอะไรอ่ะตั้งใจมอง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
เวลาจะ
มาก
ใช่
ลวนลาม
เลย
ตั้งใจบอกมีกล้องนะแต่ว่าไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายน้อง
ลวนลามอย่างมี มีจรรยาบรรณนิดหนึ่ง
ยังไม่ทันได้
พิตตี้ของเรา
นะเข้าใจใช่ป่ะเข้าใจป่ะ
แก้ตัวเลย
อ่า
กล้องผมผมมือใหม่กล้องแผ่นมันเล็ก
คือพี่ครับ
อ๋อมือใหม
เลย
คือ open air ไง
่มือใหม่ค่ะ
ไม่จริงเหรอ
นะ open air นะ
อ๋อเราดูรูปหน่อยซิว่าถ่ายอะไรกับน้องพิตตี้เราสิบหก
คือถ้าเราแบบว่า เหนื่อยถอยมากมันก็
ก็ไม่
อาจจะลำบาก
คน
ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
นิดนึงนะครับน้องๆก็อาจจะกลัวได้
ไม่ค่อยเท่าไหร่อยู่ดูดู
ไปดูผลงานกันบ้างดีกว่า
นะครับแต่อีกสักพักหนึ่งนะครับก็จะมี
โอ้โห
พี่นะ
กิจกรรมดีๆก็คือ
ถ่ายน้องคุกกี้อ้าปากอยู่พอดีเลย
ก็ เบียร์ผม
ไอ้กล้อง
ไม่เราเขา
ก็
ดูเลย
ทำท่าเดียว
มีประมาณสักสามร้อย
ดูดิ
เลวร้ายอะอายนะ
นะครับสามร้อยขวดเหล้าก็มีประมาณสักสี่ห้าลังนะครับ
อามาถามคำถามนึงค่ะ
ค่
วันนี้
ถ้านึกถึง
ะ
พี่คนไหนเอารถมานะครับกรุณาสละสิทธิ์ไม่ต้องดื่มเลย
ตอนเจ็ดขวบเนี่ย ทำอะไรอยู่
เจ็ดขวบทำอะไรอยู่
นะครับเพราะว่ามักกะสันตั้งด่าน
หรือนึกถึง
เจ็ดขวบ
นะครับ
อะไร
ใช
เจ็ด
บอก
เออ
ขวบยังตั้งใจเรียนอยู่เลยครับ
ไว้ก่อน่นะครับ ใครอยากดื่มไม่เมานะครับเชิญเต็มที่เข้านะอย่างเดียวกรุณา
ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีมาก
เด็กดีค่ะ
อย่าทำ
เด็กดี
ของสัง
ขวด
ครับ